แปลงนี้แปลงต้นตำลับนะครับปลูกก่อนเพื่อนเลยอ่าดกมากนะครับอ่าเจ้าของสวนมาแล้วนะครับลูกสวัสด์ค <c> ร <oughs> <c oughs> ับสวนนี้ก็ยังให้ผลผลิตอยู่นะครับอ่าช่วงห่างช่วงแรกนี่จะ จะเยอะมากนะครับช่วงทางแต่ว่าระบบใหม่ที่ผมแนะนำจะดีกว่านะครับปัญหาคือการทำระยะห่างอย่างนี้คือต้นมันสูงเ,เก็บเกี่ยวยากนะครับสมัยเดิมนะครับ ครับลุงสวัสดะครับต้นตำรับผู้เบิกเบิกนิจีสายพันธุ์นี้นะครับอ่าส่วนนี้ก็ดกมากนะครับ